เรื่องเล่าพักใจ วันนี้เสนอบทความเรื่อง ความตาย บทความนี้เป็นส่วนหนึ่งของหนังสือ พุทธทำนาย 16 ข้อ ที่พิมพ์เป็นธรรมทานแจก ความตาย มนุษย์และสัตว์ไม่ได้สิ้นสุดที่ความตาย เพราะการตายหมายถึงสภาพร่างกายที่ไม่สามารถให้บริการแก่จิตวิญญาณใช้งานต่อไปได้อีก วิญญาณยังคงอยู่ ถึงแม้ร่างกายจะหมดอายุขัยไปแล้ว ทั้งนี้สภาพการตายจะบ่งบอกให้รู้ว่าจิตวิญญาณนั้นไปสู่สุคติหรือลงนรกภูมิ 1. ตอนตายใหม่ๆ ถ้าหากมีสีหน้าปกติ ร่างกายอ่อนนุ่ม สีหน้าเหมือนคนมีชีวิตอยู่ เนื่องจากได้บรรลุธรรม ดวงวิญญาณจะไปสู่สุคติ 2. ตอนตายใหม่ๆ ถ้าหากหน้าตาซีดเผือก เหมือนคนตกใจ แสดงว่าวิญญาณได้ตกสู่นรกแล้ว 3. ตอนตายใหม่ๆ ถ้าหากร่างกายแข็งทื่อ หน้าตาน่ากลัว เพราะความตกใจ บางคนจะกรีดร้อง เสียงคล้ายสัตว์ คนเหล่านี้จะไปเกิดเป็นสัตว์4ชนิด สังเกตได้จาก ตา หู จมูก ปาก ตาจะมีน้ำตาออก หูจะมีขี้มูก จมูกจะมีขี้มูก ปากจะมีน้ำลายฟูมปาก เป็นทวารที่ไม่สะอาด 4ช่องทาง เมื่อจิตวิญญาณออกทางนี้ จะเกิดเป็นสัตว์ 4 ประเภท ตาชอบดูสิ่งเหลวไหล ลุ่มหลงในรูปต่างๆ คนเหล่านี้เวลาใกล้ตาย ดวงตาจะเบิกกว้าง จะไปเกิดเป็นสัตว์ปีก เกิดออกจากไข่ หูชอบฟังเรื่องเหลวไหล เรื่องซุบซิบนินทา คนเหล่านี้ เวลาตาย หูจะชันขึ้น จะไปเกิดเป็นสัตว์ที่เกิดจากครรภ์ เช่น ช้าง ม้า วัว ควาย จมูก ชื่นชมกลิ่นคาวโลกี เช่น เงินทอง สุรานารี การพนัน ชื่อเสียง ลาภยศ และค่านิยมที่ผิดศีลธรรม จะไปเกิดเป็นแมลง มด ยุง แมลงวัน บาปหนักมาก วิญญาณจึงถูกตีเป็นเศษวิญญาณ ปากชอบพูดเรื่องเหลวไหล พูดนินทา พูดวิจารณ์ พูดกล่าวร้ายป้ายสี ด่าคำหยาบคาย คนเหล่านี้เวลาตาย ปากจะอ้าค้างอยู่ตลอด จะเกิดเป็นสระน้ำ ไปอยู่กับรสชาติที่โสโครกและสกปรก แล้วเมื่อวิญญาณออกจากร่าง วิญญาณจะไปที่ไหนล่ะ ดวงวิญญาณที่ออกจากร่างในตอนแรก จะวนเวียนอยู่ในบริเวณนั้น พอได้สติ ก็จะมีท่านมัจจุราชทำหน้าที่เอาดวงวิญญาณของมนุษย์หรือสัตว์ที่ชะตาถึงฆาต พาไปยังยมโลก เพื่อตรวจสอบบาปบุญ ความดี ความชั่ว ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ วิญญาณบาปจะถูกนำตัวส่งไปนรก8ขุม ขุมใหญ่แต่ละขุมแบ่งออกเป็นขุมย่อย 36 แห่ง แต่ละแห่งมีการลงทัณฑ์และทรมานอีก 800 ด่าน แต่ละด่านมีเครื่องทรมานนับไม่ถ้วน วิญญาณบางดวงอาจตกนรกทั้ง8ขุมเลยก็มี โดยเฉพาะคนที่ทำกรรมชั่วมหันต์ หรือเรียกว่า อนันตริยกรรม มีอยู่5อย่างคือ 1. ฆ่าพ่อ 2. ฆ่าแม่ 3. ฆ่าพระอรหันต์ 4. ทำร้ายพระพุทธเจ้าถึงห่อเลือด 5. ยุยงสงฆ์ให้แตกแยก หลังจากที่คนเราตายประมาณ 1-2 วัน ปกติแล้วเขาจะไม่รู้ตัวว่าตาย 7 วันให้หลัง เขาถึงรู้ว่าตนเองตายแล้ว วิญญาณจะถูกกักบริเวณไว้ 49 วัน เพื่อรอพิจารณาคดี ในระหว่างนั้น ผู้ตายก็กำลังรอบุญกุศลจากลูกหลานทางโลกที่กำลังง่วนอยู่กับงานศพ เรามาดูปรากฏการณ์ 49 วันชีวิตหลังความตายกัน ขณะที่วิญญาณของผู้ตายออกจากร่าง ชีวิตหลังความตายก็เริ่มต้น เปิดฉากขึ้นในโลกที่ผู้ตายต้องเข้าไปเพียงลำพังเท่านั้น ไม่มีสิ่งใดเลยที่สามารถเอาติดตัวไปด้วยได้ เว้นเสียแต่บาปกับบุญเท่านั้น 7 วันรอบแรก วิญญาณผู้ตายต้องเดินผ่านป่าดงหมาป่า ซึ่งมีฝูงหมาป่าดุร้ายเหมือนเสือขวางทาง เมื่อวิญญาณบาปไปถึง ก็เกิดความหวาดกลัวไม่กล้าเดินต่อ ฝูงหมาป่าเห็นดังนั้น ก็กระโจนเข้าขย่ำขบกัด วิญญาณบาปจนเลือดท่วมตัว กรีดร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดทุกขเวทนา ส่วนวิญญาณผู้ประกอบกรรมดี เมื่อมาถึงดงหมาป่า ก็จะมีหมู่เทวดาคอยพิทักษ์คุ้มครอง พวกหมาป่าได้แต่นิ่งเฉยไม่กล้าทำอะไร จึงผ่านไปได้โดยปลอดภัย 7 วันรอบที่สอง เมื่อวิญญาณผู้ตายมาถึงด่านประตูผี เจ้าหน้าที่ผู้รักษาด่าน เมื่อเห็นวิญญาณบาปก็จะทุบตีอย่างไม่ปราณี และยังมีพวกเจ้ากรรมนายเวรพากันมาทวงหนี้เวลานั้น ส่วนวิญญาณผู้ประกอบกรรมดี เมื่อมาถึงด่านประตูผี จะได้รับการต้อนรับ และสามารถผ่านด่านนี้ไปด้วยความปลอดภัย 7 วันรอบที่สาม เมื่อวิญญาณผู้ตายมาถึงยมโลก ถ้าเป็นวิญญาณบาป ก็จะถูกโซ่ตรวนไว้ และถูกบังคับ นำไปอยู่ตรงหน้า หอกระจกส่องกรรม ยามมีชีวิตทำชั่วอะไร ภาพก็จะปรากฏขึ้นมาเองอย่างอัตโนมัติ เสร็จแล้วก็จะถูกคุมตัวไปรับการพิจารณาโทษ ถึงวิญญาณบาปจะเริ่มสำนึกผิดตอนนี้ ก็จะสายไปเสียแล้ว ส่วนวิญญาณผู้ประกอบกรรมดี เมื่อมาถึงจะได้รับการต้อนรับ มีเจ้าหน้าที่พาไปท่องเที่ยวนรกขุมต่างๆ และพาไปดูสภาพของบรรดาญาติพี่น้องที่ทำบาป กำลังรอคอยการพิจารณาตัดสินความผิด 7 วันรอบที่สี่ เมื่อมาถึงด่านภูเขากระดาษเงินกระดาษทอง การจะขึ้นไปบนภูเขาลูกนี้ยากลำบากมาก กระดาษเหล่านี้ได้มาจากลูกหลานญาติพี่น้องในเมืองมนุษย์ หลงงมงายเผาส่งไปให้ ทับถมกันจนเป็นภูเขาเหล่ากา ซึ่งตามความเป็นจริงแล้ว แม้ผู้ตายจะได้รับก็ไร้ประโยชน์ 7 วันรอบที่ห้า วิญญาณผู้ตายมาถึงหอดูบ้านเดิม ได้เห็นลูกหลานคนในครอบครัวต่างไว้ทุกข์ด้วยความเศร้าโศกเสียใจกับการตายของตน ถึงตอนนี้ถึงได้รู้ว่าตนเองตายแล้ว ไม่อาจกลับบ้านได้อีก ได้แต่เสียใจ อาลัยอาวรณ์ 7 วันรอบที่ 6 เมื่อวิญญาณผู้ตายมาถึงด่านคุมบัญชี ยมบาลจะสั่งให้เจ้าหน้าที่ตรวจดูบาปบุญที่ผู้ตายได้สร้างสมตอนมีชีวิต หลังจากหักลบกันแล้ว ถ้าบุญมีมากกว่าบาป ก็จะได้ไปเกิดยังสุคติภูมิ ถ้าบาปมีมากกว่าบุญ จะส่งไปยังนรกภูมิ รับทุกข์อย่างน่าเวทนา 7 วันรอบที่ 7 เมื่อวิญญาณผู้ตายไปถึงด่านตรวจสอบ ยมบาลก็จะสั่งเลขาให้ตรวจสอบดูว่า ผู้ตายตอนมีชีวิตอยู่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือไม่ ถ้าได้ถือศีลกินเจ ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ ก็จะระหุโทษ ถ้ามัวหลงผิดฆ่าสัตว์เพื่อความสุขของปากท้องก็จะลงโทษเพิ่มเป็นเท่าตัว เป็นอย่างไรกันบ้าง หลังจากฟังปรากฏการณ์ 49 วันหลังความตาย เมื่อรู้เช่นนี้แล้ว เราจึงควรหมั่นทำบุญ คิดดี พูดดี ทำดี เพราะเมื่อตายไปแล้ว เราไม่สามารถย้อนเวลากลับมาได้ และจะได้ไม่นึกเสียใจในภายหลัง